นี่คงเป็นค่ำคืนที่แสนจะมีความสุขของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเราครับ มันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลในศึกคาราบาวคัพในคืนนี้ได้ ซึ่งอย่างที่เราเห็นครับ เมื่อคืนนี้เราสามารถครองเกมได้เกือบทั้งหมด จนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประตูแรกและประตูที่สอง และทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ต้องการในเกมเกมนี้ ซึ่งเรารอคอยมันมานานแล้วครับ ห้า ปีผ่านมาแล้วครับ ที่เราไม่เคยได้ชูถ้วย เราไม่เคยได้เห็นรอยยิ้มของนักฟุตบอล และรอยยิ้มของแฟนบอลอย่างพวกเรา ซึ่งมันสำคัญมากๆครับสำหรับถ้วยใบนี้ เรามีทั้งกำลังใจ และมีแรงที่จะสู้ต่อ โมเมนต์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ อย่างไรเราต้องขอบคุณนักฟุตบอล ขอบคุณสตาฟโค้ชที่มีส่วนทำให้เราได้กลับมาสู่โมเมนต์นี้อีกครั้ง มันเป็นโมเมนต์ที่ดีครับสำหรับแฟนบอล กี่ครั้งแล้วครับที่เราล้มเหลว ไม่ว่าจะถ้วยไหนก็ตาม ซึ่งวันนี้เราคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้ มันก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับ ที่ทำให้รู้ว่าทีมเราก็สามารถเป็นอันดับหนึ่งได้ ต้องยกเครดิตให้เอริกเทนฮากครับ ที่เขายอมที่จะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่าง ให้แมนยูกลับมายืนณจุดจุดเดิม ที่แมนยูเคยอยู่อีกครั้ง เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆแบบนี้ครับ ทีมของเราณตอนนี้มีสปิริตที่ดีมากๆ เราทุ่มเททุกอย่างที่เรามีและเอาชนะนิวคาสเซิลได้ วันนี้เรายังพูดไม่ได้หรอกครับ ว่าเราเล่นดีที่สุด แต่มันก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีกับพวกเรา ตอนนี้เราได้แชมป์แรกแล้วครับ เรามีกำลังใจมีความมั่นใจมากขึ้น และเราจะทำมันได้อีกครับ หลังจากจบเกมนี้เราจะกลับไปพักผ่อนครับ และฝึกซ้อมให้มากขึ้นครับ เรายังมีเกมที่เหลืออยู่ในคืนวันพุธ เทนฮากได้กล่าวสั้นๆไว้แบบนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ จากใจแฟนบอล เราจะเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องเล็กๆอย่างเราด้วย ขอบพระคุณครับ